แน่นอนช็อตสร้างวีรบุรุษ ไปแล้วสองอยู่ไหน มึงไม่เนียนไม่เนียนมึงไม่เนียน มึงไม่เนียนเหมือนกันเดิม อย่าหลบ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  โอ้โห เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยโหสวยวู้วู้ หลบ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 โอ้โหซีซีอะไรมากเยอะมากล้างหลบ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 ไปครับไปไป อ่าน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 โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนมารีวิว skin ใหม่ของ Master Yi กันนะครับ Zephyr Dragon Master Yi นะครับก็เป็น skin ระดับ Legendary เลยนะครับ skin นี้ก็เข้ามาขายนะในตัวของ Wild Rift นะครับก็ใครที่อยากได้ก็สามารถมาจับจองกันได้นะครับไปครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าตัวของ Master Yi เนี่ยเขาเล่นกันยังไงกันนะใน patch นี้นะครับไปรับชมกันเลยเออเราหลบ ulti วายได้ปะเขากด ulti มาแล้วกดท่าหนึ่งสวนได้ปะหลบได้ปะแบบพอดีเดๆอะไรเงี้ยมันมันจะงัดลมไหมก็อาจจะงัดลมนะแต่เราต้องหลบหนึ่งแม่นๆนะ แบบไม่เป็นไรตอนเล่นจริงอะมั่ว
Welcome to Wild Rift.
แต่แค่ดูท่าเดินซะก่อน แค่ท่าเดินก็คูลแล้ว
Minions have spawned.
แค่ ไม่เหมือน Master Yi อีกแล้วไป เอ้ยผมเอางั้นเลยนะ นี่คือใส่กันแล้ว ครึ่งหลอด skin มัน อลังการงานสร้างจังวะ แต่รู้แค่ดาบมันเท่ขึ้นแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืมดาบเหลืองว่ะ เริ่มไหนวะเนี่ยต้องวัดใจกันนิดหน่อยเอาเขาเห็นด้วย แต่เราก็อยากให้ปูมันเดินหนีไปให้ปูมันอยู่ทางนี้แหละ โอเคเรียบร้อย ฟาร์มเสร็จก็กลับมาฟาร์มกบแล้ว ตรงกลางน่าจะโดนมั้ยเนี่ย ลืมซื้อสแกนไปแล้ววะ อืม อืม <laughs> ไม่มีอะไรเลยวะ นี่ก็จะมีมีเรื่อง กดอันติมาวิ่งมาช่วยเลยเนี่ย วายกลับบ้านแล้ว เอาของกลับมาไฟท์เด้อมา ไปนี้น่าจะมีอันติพอดีแต่ให้เราไปสู้กับวายเรื่องการเก็บเจ็คก็น่าจะยากปะตัวเราน่าจะ บอบบางแต่ต้องฆ่าคนก่อน เขาวอร์ดตรงนั้น โอเค
An enemy.
เยอะเยอะมาก อู้
Enemy slain.
โอ้โห
Danger.
หลบหลบ ลุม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 สวย
An enemy.
เอาว่ะ เมื่อกี้โคตรเท่ครับน้องๆหลบ skill รัวๆแต่กูจะโดนไอ้นี่หมดมันทั้งตีแล้วนะ นี่ผนิตว่ะ
Enemy slain. Enemy slain.
แล้วก็แล้วกัน
Slain.
เดี๋ยวค่อยว่ากันกูขอมังกรกัน
Slain the dragon.
สู้กันมาตั้งนานแหม มาว่ะ นี่มันแบบว่าสุดยอดเลย มาสเตอร์วูวูดู มันวูจูดิ มันวูจูสไตล์ เนี่ยหลบไม่หลบปั่นดาเลียสได้แบบคูลๆทำไมเงินดาเลียสมันรวยอย่างวะ อู้แรงว่ะทีเดียว ห้าร้อยละ อัลฟาสไตล์ โอ้ไม่
Double
ไม่ตายมันโอ้โห
You have been slain.
เออแห้ง
Enemy team
มันจะตายแล้วเมื่อกี้มันตายเราจะ reset
been slain.
โอ้โห มันห้าป่ะเมื่อกี้มันน่าจะห้านะครับ ไม่ไหวป่ะเอามามา nice try nice try เมื่อกี้อุตส่าห์อุตส่าห์บอกกำลังจะบอกว่าตุ๊กกูก็ดีนะพอพักโดนอะไรไม่รู้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลือดลดเป็นเลือดเป็นน้ำเลย เหมือนไม่ค่อยอยากไม่ค่อยน่าเปิดได้อัลฟาสไตล์เท่าไหร่ป่ะเก็บไว้หลบ skill เดียวในช่วงฮิตแรก จากนั้นก็ค่อยมั่ว
You have slain an enemy. You have been slain.
วะ
Enemy slain.
คอมโบ คอมโบยาสุโอะกับกาลิโอมี ยกสองเสียงขวัญ
Enemy turret destroyed. You have slain an enemy. Enemy slain.
โอ้โห เฮ้ยมาแล้ว
Enemy slain.
เฮ้ยโหสวยวู้วู้
Double kill.
วู้ เปิดร่างทองเลยกู
Enemy slain. Attack the dragon.
แต่ถ้าถ้ายืนฮิวเรามันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้เรียกว่าตัดสินใจถูกในการไอ้นี่
Danger.
<laughs> ในการยืนสวดมนต์ภาวนา <laughs> เมื่อกี้เราเลือกเราเลือกแบบว่าไม่สวดมนต์ภาวนาเราก็จะตัวเย่นะครับทำไม
Top turret is under attack. Slain the dragon.
อืมไม่เป็นไรละ
Turret lost.
แต่เมื่อกี้เราฟันแป๊บเดียวนี่คือไอ้นี่เกือบตุยเลยนะ ดาเลียสนี่คือไส้ ไส้แตกนะเมื่อกี้เราฟันหัวแตกชึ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  ก
On my way. Danger, danger.
ไม่เอามึงอยากให้กูไปเอาตรงนั้น กำลังไปลูก
Danger. Attack the Rift Herald.
อยากกำลังไปกำลังไป พ่อหนุ่มใจเย็น ได้แล้วมั้งไม่ต้องพึ่งกูหรอก
Your team has slain the Rift Herald.
เราคงไม่เราคงต้องไม่ใช่คนเปิดก่อนป่ะเล่นมาสโย ถ้าเปิดก่อนงานมาแน่นอน
Engage.
มันเป็นตัวเก็บศพนะครับเพราะงั้น ต้องมาเป็นพระเอกมาทีหลัง
Enemy turret destroyed.
ออกอะไรดี
Danger. Danger. Killing spree. Danger.
อยากได้โนโนวาริอ่ะมันมันเฟี้ยวอ่ะไอเทมชิ้นนี้ สำหรับคนหล่อเท่เท่านั้น อืมดูเลือดแล้วกัน
Ally slain.
เอาละวะช็อตนี้
Shut down.
แน่นอนช็อตสร้างวีรบุรุษ
Ally slain.
เอ่อวัยรุ่นอเมริกา หนึ่งสี่โอเคหนึ่งสี่ละยาโสมึงไปเลยไปแล้วหนึ่ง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 ยังไง
Ally slain. Enemy slain.
กูเปิดอ่ะกูเปิดโหมดรอเลย
Enemy double kill. Ally slain. You have slain an enemy.
ไปแล้ว สอง อยู่ไหน
Double kill.
มึงไม่เนียนไม่เนียนมึงไม่เนียน
You are on a killing spree.
มึงไม่เนียนเหมือนเดิม อย่าหลบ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 
Triple kill.
มาไหมมาอีกไหม
Rampage.
นะบอกแล้วว่าสอดช็อตสร้างวีรบุรุษนี่ดูเปิดถอดเสื้อเลยเวลาโหดแล้วถอดเสื้อ <laughs> เท่ครับคือเพื่อนตายหมดแล้วเพื่อนบอกทำไมมึงไม่มาที ไงวาย มันจังหวะเราต้องดวลกันแล้วนี่ ไม่ให้หรอกปั๊บอะ ตอนนี้ตอนนี้เราเป็นเราเป็นมะเร็งได้ยังครับหนึ่งสี่เนี่ย เดี๋ยวขอไปเอาโนวาริกัน ของคลิมันต้องมา ล้างซีซีอ่ะ
Danger.
นะพอเกิดแล้วอันติเราคุณเราเริ่มไวแล้ว ใส่เดี่ยวได้หมด เอาเฮียโห ยืนเต็มวอร์ดเลยขอโทษได้ปะล่ะ
Bottom turret is under attack.
ตัดวอร์ดหมดแล้วน่าจะตีได้นะ
Danger.
หลบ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 โอ้โหซีซีอะไรมากเยอะมากล้างหลบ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 ไปครับไปไป อ่าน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 อยู่ไหนอยู่นั้นอยู่นู่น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 ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป
Dominating.
เท่เกิน
Ace. Attack Baron.
ตัวมันก็ไม่ได้เล่นยากนะครับจริงๆตอนนั้นคือที่ดอยเล่นไม่ได้คือมันแบบ มันไม่บัฟ
Enemy turret destroyed.
ตัวแม่งเหมาะสำหรับการเก็บสดสุดๆตัวมันเท่ โอ้โห
Enemy turret
จบเลยเหรอขออีกหนึ่งรอบได้ไหม เพื่อนๆคงไม่ให้ไม่เป็นไรกูจบเลยก็ได้ อ่าถอดเสื้อ ก็คือเวลาแปลงร่างถอดเสื้อใส่สกิลแล้วโหดเลย
Victory!
เอาวะ นี่ เลื่อนขั้น เอ็ม วี พี อ่ะน้องๆ โหดเกิน ไงทำ damage เยอะสุดได้ไม่ได้สายล้าแต่อย่างใดคือมาทีหลังเฉยๆ <laughs> ตัวมันฮาดีนะ late game แบบฮาเลยจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยแต่ ulti ถ้าเกิดไม่ได้ฆ่าแล้ว ulti คุณอะใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ MasterYi ในวันนี้นะก็ถือเป็น skin ที่ค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับสำหรับ skin นี้แบบว่ามี ulti แล้วเสื้อผ้าระเบิดเลยนะฮะเปิดโหมดเทพนะครับอะไรอย่างนี้ตัวของ MasterYi เนี่ยก็ถือเป็นตัวหนึ่งนะที่ถ้าเกิดมันฟาร์มมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยมันได้เกิดแล้วเนี่ยมันก็สามารถแบกทีมได้แล้ว solo queue ทำอะไรเองได้หมดเลยนะแต่ข้อเสียมาเลยนะสำหรับ MasterYi นะที่ไม่ค่อยดีสำหรับเพื่อนๆนะก็คือตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่มีแต่ damage นะครับมี ซี ซี ไม่มีมีแต่ skill ล่ออะไรอย่างนี้นะเพราะงั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเขาไม่เล่นให้ก่อน หรือมันไม่ได้ฟาร์มมามากพอตัว MasterYi ก็อาจจะช่วยอะไรเพื่อนไม่ค่อยได้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับป่าอื่นๆในเกมนะฮะเพราะงั้นก็ถ้าเกิด rank ไม่สูงมากดอยมองว่า MasterYi ก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งเหมือนกันแต่ถ้าเกิด rank สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ MasterYi อาจจะเล่นยากมากขึ้นนะถ้าเราไม่ใช่ main นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามเลยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน